ก็เจริญสุขสวัสดีช่องธรรมะสาระบำรุงใจ ในวันสารทจีนในวันนี้เป็นวันสำคัญของคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนรวมทั้งคนไทยด้วยนะสำคัญอย่างไรเพราะวันนี้เป็นวันไหว้เรียกว่าไหว้กลางปีนะเรียกว่าไหว้กลางปีนะมีการไหว้บรรพบุรุษนะมีการเช้ามาทำบุญนะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษกลับไปก็ไปไหว้บรรพบุรุษซึ่งแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีซึ่งคนจีนนั้นก็ถือเรื่องความกตัญญูกตเวทีกันมากอ่าอย่างเช่นว่าก็มีสุภาษิตที่เขาว่ากันว่าเนื้อเป็นของแม่กระดูกเป็นของพ่อถ้าจะตอบแทนบุญคุณให้หมดนั้นต้องเลาะเนื้อคืนแม่เลาะกระดูกคืนพ่อสุภาษิตเขาว่ากันถึงขนาดนั้นเชียวนะถึงจะตอบแทนบุญคุณได้หมดเพราะเนื้อหนังมังสาต่างๆนั้นแม่เป็นคนสร้างกระดูกนั้นเป็นของพ่อนะพ่อเป็นคนสร้างนะพ่อแม่ร่วมกันสร้างเนื้อเครื่องกระดูกสร้างเลือดสร้างร่างกายต่างๆเราขึ้นมาจนเป็นเราทุกวันนี้ฉะนั้นการทำบุญในวันสารทจีนในวันนี้นะขอให้ทุกท่านนั้นได้แสดงความกตัญญูโดยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษของเราเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้เอ็นดูเราต่อไปตามวัตถุประสงค์ในพระพุทธศาสนาที่ได้แสดงไว้ว่าการทำบุญในวันสารทจีนนั้นมีวัตถุประสงค์ทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะสองประการด้วยกันประการแรกคือให้เทวดาหรือวิญญาณที่คอยปกป้องเรานั้นนะอย่างเช่นเทวดาประจำตัวเทวดาประจำบ้านเรือนนะได้ปกป้องได้เอ็นดูเราต่อไปประการที่สองให้เทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิมีจิตอาฆาตมาดร้ายอาฆาตพยาบาทเราคอยจองเวรเราอยู่นั่นได้ละการจองเวรเรานะได้ละการจองเวรเราได้ละการพยาบาทเรากลับมารักใคร่เอ็นดูเราเพราะเห็นว่าเรานั้นได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แล้วนี่คือความสำคัญหลักๆของในวันสารทจีนในวันนี้ฉะนั้นจึงขอให้ทุกท่านนั้นนะได้ร่วมกันทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษนะในตอนเย็นนั้นเราก็สามารถอุทิศได้นะก่อนนอนก็ประนมมือนะตั้งจิตอธิษฐานอุทิศว่าขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะแค่นี้ก็ได้แล้วเจริญพร